วันนี้ต้มอกไก่ให้ลูกกินนะคะ นานมากแล้วที่ไม่ได้ต้มให้พวกเขากินวันนี้ก็เลยจัดให้ซะหน่อย กำลังต้มเดือดๆเลยนะคะ เราต้องต้มให้สุกค่ะเราต้องต้มให้สุกแล้วเดี๋ยวยังไงเราค่อยไปดูตอนที่เด็กๆกินนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวก่อนลูกทองพูนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้แม่แกะก่อน เดี๋ยวแม่ฉีกก่อนนะลูกนะ เป้าจะกินก่อนค่ะยังร้อนอยู่ลูกยังร้อนอยู่ยังกินไม่ได้เดี๋ยวแม่ฉีกให้ ดูนะคะเดี๋ยวต้องฉีกให้เขาก่อนค่ะ อ่ะกินลูกกินเร็วมาเร็วมาเร็วอ่ะตุนตูนกินสิลูก เร็วๆจัดให้หลายถาดเลย แม่สายลุงแม่สายลุงกินบนนั้นนะคะ อ่ะตุนตูนจะกินถาดไหนก็เลือกเอาลูก ทองหยอดกินไหมครับ กลุ่มนี้กินตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเก็บกินค่ะเดี๋ยวคงค่อยกินตอนนี้ยังยังไม่ค่อยมากินกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพิ่งตื่นงัวเงียงัวเงียกันเพิ่งตื่นค่ะ เพิ่งตื่นขึ้นมา กลุ่มนี้ กลุ่มนี้แม่เอาให้เป็นถ้วยๆนะคะเป็นถ้วยๆกลุ่มนี้ อ้าวตุนตูนทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้อะลูก ฮะ อุ้ยคนฉวยคนฉวย ไปกินไก่ไปลูกปะ แม่ต้มอกไก่ให้กินนะปะตุนตูนไปลูกปะไปกินไก่นะคะ เดินเดินวิ่งตามแล้วนะคะแล้วก็ดูดูดมดมดูแล้วไม่กินนะคะ แต่เดี๋ยวคิดว่าก็น่าจะไปกินค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่อยากกิน ก็เลยมานั่งมานั่งอยู่มุมนี้นะคะสำหรับคนสวยของเรา อร่อยไหมลูกนำชัย เอาแล้วทำไมกลุ่มนี้มานั่งแย่งกันตรงนี้ล่ะ ฮะแล้วสองคนนี้นั่งมองหน้ากันทำไมลูก ไปกินไก่ไปเร็ว เออ นำชัยกินใหญ่เลยนะคะ นำชัยกับนำพานำพาก็กินอยู่อีกมุมหนึ่ง ทองเต็มทองเต็มไม่กินเหรอลูก ตอนนี้ยังไม่กินกันนะคะเดี๋ยวคิดว่าไม่นานก็น่าจะหมดเกลี้ยงค่ะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆกินกันเนาะ แปลกวันนี้ไม่ค่อยลุมกันนะคะไม่ค่อยลุมกันสักเท่าไหร่ น้ำพา ฮะ เล่นอยู่คนเดียวเหรอลูก ฮะ น้ำพาเล่นอยู่คนเดียว เออเสียง น้องๆหน้าห้องได้ยินได้ยินเสียงแม่ เอ๊ะเอ๊ะเรียกตาม อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่คุยกับน้ำพาอยู่ ยังไม่ได้เอาออกจากห้องนะคะ แต่สตูนเอาออกไปแล้ว ว่าไง ฮะ อืม อุ้ย ตอนแรกแม่กิ่งว่าจะในห้องจะไม่เอาเอาอะไรไว้ในห้องให้พวกเขานะคะ สุดท้ายก็ใจอ่อน มีน้ำมีอาหาร ไว้พร้อมค่ะ ยกเว้นกระบะทรายเนาะ ยกเว้นกระบะทรายที่ไม่เอาไว้ สำหรับในห้องนอนนะคะ หันหน้ามาหน่อยสิคนสวย อู้จะไปไหนอีกจะไปไหนอีก หืม อ่ะกินซะลูก กินเยอะๆนะ พากินเยอะๆนะคะ ขอสำรวจก่อนนะแม่นะ ปกติเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นแมวแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวนะคะนำพาเขาจะเป็นแมวที่นิ่งๆเงียบๆตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ที่บ้านแม่กิ่งแล้วเนาะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่ทราบนำพาเขาจะเป็นน้องของนำชัยนะคะ เป็นน้องสาวของนำชัย เคยอยู่ที่เดียวกันแต่ว่ามาอยู่บ้านแม่กิ่งคนละรอบค่ะมาอยู่บ้านแม่กิ่งคนละรอบ นำชัยมาก่อน นำชัยมาก่อนแล้วก็ ทิ้งไปนานอยู่เหมือนกันค่ะค่อยไปเจอเจอนำพาแล้วค่อยเอานำพามาด้วย เนี่ยสาวน้อยของเราเนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่กับแม่กิ่งต้องปีนต้องคอยปีนขึ้นต้นไม้นะคะ ปีนหนีอะไรปีนหนีเขาปล่อยหมามาไล่ เขาปล่อยหมามาไล่นางนางต้องปีนปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ พอดีคนที่แถวที่น้องอยู่เขาไม่ค่อยชอบอะค่ะ เขาไม่ค่อยชอบแมว ปีนหนีขึ้นตึกบ้างปีนขึ้นต้นไม้บ้างแต่ก่อนล่าสุดก่อนที่จะได้มาอยู่กับแม่กิ่งนี่คือปีนขึ้นต้นไม้ อย่างว่าเนาะ คนรักก็รัก คนไม่รักเขาก็นี่แหละ เขาก็แกล้ง แกล้งเอา จริงๆน้องเป็นแมวที่น่ารักนะคะ พูดถึงถ้าใครได้เลี้ยงอ่ะ ก็จะหลงรักน้องได้ไม่ยากเหมือนแม่กิ่งเลยนะคะ กินเยอะๆนะลูก หลังจากกินเสร็จก็สำรวจหน่อยค่ะ หลังจากกินเสร็จสำรวจ สำรวจพื้นที่ <laughs> ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยเขาจะไม่ค่อยออกสำรวจนะคะ นอกจากว่าไม่มีใครอยู่ เขาอยู่คนเดียวเขาถึงจะออกเดินสำรวจตรงโน้นตรงนี้ แล้วก็หลังจากที่ให้นำพาเดินสำรวจแล้วก็เลยเอากลุ่ม กลุ่ม เอ่อ วี ไอ พี กลุ่มนี้ <laughs> เข้ามาในห้องนะคะ นี่มีใคร มีสตูล มีทองเต็ม มีทองหยด ไม่ใช่ว่ากลุ่ม วี ไอ พี สิเรียกว่ากลุ่มขาประจำ แล้วก็ทองมีนะคะ แล้วก็แม่ทองมา อันนี้เรียกว่ากลุ่มขาประจำเนาะ เวลาที่แม่กิ่งเปิดประตูเนี่ยจะต้องพากันวิ่งปูดเข้ามากันนะคะ วิ่งปูดเข้ามากัน คือจะ จะเร็วกว่าคนอื่นว่างั้น จะเร็วกว่าคนอื่นนะคะ เขาก็เลยได้เข้าก่อนใคร ก็เลยเป็นขาประจำที่จะต้องเข้าห้องแม่ ทุกครั้งที่แม่เปิดประตู สตูลเห็นนางแบบนี้นางก็เก่งนะ นาง นางถึงแม้บางทีนางวิ่งมาไม่ทันเพื่อน อยู่ข้างหลังนางก็จะมุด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 เข้ามาข้างหน้าเลยนะคะ ให้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ คือเขาชินนะคะ เขาชินเขาติดที่จะเข้าห้องแม่ เขาก็จะรู้ รู้ว่าเขาจะต้องเข้าช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนนอนแม่ก็จะต้องเอาออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ เวลาแม่ออกจากห้องก็ต้องเอาพวกเขาออกไป เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านหน้าห้องกันต่อนะคะ โอ้โห แล้วกลุ่มนี้ล่ะลูก ส่วนกลุ่มนี้เฝ้าหน้าห้องแม่ตามเคยนะคะ ดูพี่ทองก้อน ใครจะวิ่งไปวิ่งมาพี่ทองก้อนไม่สน นอนอย่างเดียว อาตุนตุนกับแม่ทองมาน่ะ ได้ยินเสียงแม่นี่ไม่ได้เลยนะเราเนี่ย ฮะ อยู่ข้างล่างได้ยินเสียงแม่รีบวิ่งจูดมาเลยนะคะ ส่วนคนนี้คนสวยก็เนี่ยค่ะ ทองเติม เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วใครเล่นอะไรเนี่ย โอ้โห คอนโด คอนโดอยู่มุม มากระจาย ใคร ใครลากคอนโด ฮะ ใครลากคอนโดเล่น ดูนะคะ แต่ละคน แต่ละคน ดูทองเต็ม ดูทองเต็ม ไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆ เด็กๆก็มาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูทุกวันนะคะ ตะมุตะมิ ปุ้ยมุ้ย ปุ้ยมุ้ยกันแบบนี้ค่ะ นี่ตุนตุนกินอะไรลูก ตุนตุนกินอะไรคะตุนตุนกินแม็กซิม่าค่ะ อาหารแม็กซิม่าของสตูลก็จะหมดแล้วนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดเมตตาสตูลก็สนับสนุน อาหารของแม็กซิม่ามาให้สตูลได้นะคะ อาหารแม็กซิม่าของเราก็จะเป็นอาหารหลักเหมือนกันนะคะเพราะว่าแม่กิ่งก็จะเอาผสมกับอย่างอาหารตัวอื่นเนาะให้พวกเขากิน แล้วก็สตูลเขาก็จะชอบกินเพียวๆดูดูดู อืมยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเดินกินกัน ใช่ไหมคนสวย ลูกสาวแม่เนี่ย วันนี้น่าจะอารมณ์ไม่ชอบไม่ชอบไม่อยากให้แม่ถ่าย แม่ถ่ายแล้วจะเดินหนีตลอดเขาแต่ถ้าวันไหนที่เขาอารมณ์ดีอยากให้แม่ถ่ายเขาก็จะจะนั่งให้ถ่ายเลยนะคะ ทองหยดทองหยด ทองหยด เนี่ยค่ะความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองในเช้าวันนี้ค่ะ คนคนกินก็กินก็เก็บก็เก็บก็เก็บกินกันอย่างอร็ดอร่อยนะคะ คนกินก็กินคนนั่งนอนเอกเขนกก็นั่งนอนเอกเขนก คนเล่นก็เล่น งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปของเด็กๆให้ค่ะ ยังไงก็ฝากดูโฆษณาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ